สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปนี้นิเคอิเช้ากับนิเคอิบ่ายนะคะ ตัวเด่นก็3กับ0ตัวกันตัวรองก็6กับ7นะคะ3003 31 33 34 36 38 39เนาะ ถ้าไม่ชอบแนวทางเพื่อนๆก็รูดเอาได้เลยเด้อ0ก็0 3 0 6 0 7 0 8 0 9 0 0นะคะ6ก็6 0 6 1 6 3 6 7 6 8 6 6 7ก็7 1 7 3 7 7 7 8 7 9 3ตัวก็2 6 2 6 8 6 8 0 0 0 8 7 3 1 3 7 9ก็ขอให้ถูก3ตัวตรงๆเด้อโชคดีทุกคนค่ะ ต่อไปเป็นนิเคอิบาย ตัวเด่นก็คือ2กับ6ตัวกันตัวรองก็8กับ7นะคะ2 6 2 7 2 8 2 2 2 1เนาะ6ก็6 1 6 2 6 6 6 7 6 8 6 9 8 1 8 3 8 7 8 8 8 9 8 2 7 1 7 3 7 7 7 8 7 9 7 2 7 6เนาะ3ตัว เลขมันก็จะคล้ายๆกันแหละเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคน รูดยาวลงมาถึงข้างล่างเลยเด้อเช้ากับบ่ายเนาะเลขมันจะคล้ายๆกันนะคะ ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆโชคดีเด้อ รับทรัพย์รับโชคนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะขอบคุณทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ ซื้อเช้าซื้อบ่ายได้เลยเด้อเลขมันคล้ายกันนะ โดยเฉพาะ6นะคะ